มีใครรู้จักคำนี้ไหมครับ พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณีเจ้าทาง มีไหมคนเก่าคนแก่ก็มักจะพูดถึงเสมอๆเวลาบางบ้านที่มีศาลพระภูมิศาลตายายเนี่ยสังเกตง่ายๆสังเกตไงพระภูมิจะเป็นเสาใหญ่หนึ่งเสาแต่ศาลตายายจะเป็นเสาเล็กๆสี่เสาจะไม่เหมือนกันเวลาเขาเรียนเชิญเจ้าที่เจ้าทางมาเนี่ยก็คือจะเรียนเชิญพระภูมิหรือเทวดาที่มีภพภูมิสูงๆนั้นมาเป็นเจ้าที่เป็นพระภูมินะพระภูมินะแต่บางทีเนี่ยศาลตาศาลยายอาจจะเป็นคนที่อยู่ในละแวกนั้นหรือว่าคนที่เคยอยู่แถวนั้นมาก่อนแล้วก็จะได้มีที่มีหลักมีแหล่งให้อยู่เหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางในอีกรูปแบบหนึ่งมาพูดถึงพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางสมัยก่อนใครเคยได้ยินบ้างที่ผู้ใหญ่บอกว่าไหนไปลามาไหว้นะเข้าตามตรอกออกตามประตูสมัยนี้เนี่ยเราก็มักจะอยู่ในยุคที่มันเป็น Internet of Things ไปซะเยอะแล้วเราก็อาจจะลืมมุมนี้ไปสักหน่อยผมก็จะมาแนะนำพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ฟังถึงมุมนี้ละกันพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางเวลาเราไปไหนมาไหนเราจะอยู่บ้านไม่อยู่บ้านไปไหนมาไหนลองบอกกล่าวเจ้าที่สักทางสักหน่อยวันนี้จะไปนี่ไปนั่นแล้วฝากดูบ้านด้วยนะขอเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีช่วยดูด้วยนะให้เราเดินทางปลอดภัยมีใครยังพูดยังนึกถึงอย่างนี้บ้างไหมผมมั่นใจว่าสมัยนี้น้อยคนมากๆเลยที่จะมาสนใจเรื่องนี้เคยไหมบางครั้งอะลืมปิดแก๊สก็ได้สมมติว่าทุกคนมันมีแก๊สหมดแล้วก็เอ้ยเหมือนมีอะไรมาสะกิดมาเรียกเนี่ยแหละเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องบางเรื่องการทำเนี่ยผมไม่ได้ให้งมงายนะไม่ได้ให้ต้องมานั่งโอ้โหงมงายจ๋าๆแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยลองทำแบบที่ผมแนะนำไปดูเนี่ยถ้ามันไม่เสียหายอะไรก็ลองทำดูครับ